สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ เซียนหลินเอ๋อกระตือรือร้นมากเธอวิ่งขึ้นไปตรงหน้ามนุษย์โลหะและตกใจเมื่อมองไปและพูดว่าอยู่เฮ้า นี่มาจากโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราเหรอ หัวอยู่เฮ้าส่ายหัวและตอบว่าไม่ข้าเป็นผู้คิดค้นสิ่งนี้เองมันมีเทคนิคลับบางอย่างของสำนักถังถ้าข้าสั่งเครื่องมือวิญญาณนี้ข้าสามารถโจมตีได้ไกลถึงหนึ่งกิโลเมตรและสามารถเพิ่มความเร็วของมันได้สูงสุดโดยใช้เครื่องขับดันวิญญาณระดับหกสิบสองชิ้นของข้ามันสามารถบินในที่สูงได้เป็นบางครั้งด้วยข้ายังติดตั้งขวดนมวิญญาณให้เพียงพอเพื่อให้มีพลังวิญญาณอิสระแม้ว่าข้าจะทำให้พลังวิญญาณของข้าหมดลงแต่ขวดนมวิญญาณก็สามารถรักษาความแข็งแกร่งในการต่อสู้ในระดับจักรพรรดิวิญญาณได้เป็นระยะเวลาหนึ่ง อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด หัวอยู่เฮ้าก้าวไปข้างหน้าต่อหน้าเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์เขาก้าวไปข้างในและมันก็ปิดตัวลงภายใต้การควบคุมของเขามนุษย์โลหะได้ก้าวไปข้างหน้าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันมีศักยภาพที่จะสามารถปรับปรุงเพิ่มเติมต่อไปได้นี่คือเส้นทางการพัฒนาในอนาคตของเครื่องมือวิญญาณ วิญญาจารย์ที่เหมาะสมโดยใช้เครื่องมือวิญญาจารย์ที่เหมาะสมซึ่งสามารถแสดงทักษะการต่อสู้ทุกประเภทและกลายเป็นรูปแบบใหม่ในอนาคต เครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์จะไม่ถูกละเลยอย่างไรก็ตามปัญหาบางอย่างจะเกิดขึ้นเมื่อเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างของมนุษย์พัฒนาขึ้น เครื่องมือวิญญาณไม่ใช่ทุกอย่างในตัวเองยิ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องผ่านผู้ควบคุมมากขึ้นเท่านั้นพูดง่ายๆก็คือหากราชาวิญญาณที่มีวงแหวนห้าวงที่เสริมด้วยยาควบคุมมนุษย์โลหะนี้เขาจะสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ของเขาโดยตรงและแม้กระทั่งชีวิตของเขาจากแรงผลักในทันทีเมื่อมันบินขึ้นไปในระดับสูงที่สุด อย่างไรก็ตามสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นกับข้าข้ายังคงสามารถใช้พลังวิญญาณเพื่อล็อกเป้าหมายของข้าและใช้ทักษะวิญญาณต่างๆเพื่อช่วยมันเสริมความแข็งแกร่งในการต่อสู้ให้มากขึ้นแม้ว่ามันจะได้รับความเสียหายข้าก็ยังสามารถต่อสู้ในสนามรบได้เนื่องจากข้าเป็นวิญญาจารย์ผู้แข็งแกร่งด้วยตัวของข้าเอง เมื่อเขาพูดเสร็จหัวยูเฮาออกจากมนุษย์โลหะจากประตูโลหะที่ดังกึกก้องเขากลับมาที่โต๊ะและกล่าวอย่างเคารพว่า ท่านผู้อาวุโสข้อสรุปสุดท้ายของข้าคือเครื่องมือวิญญาณเป็นเพียงอาวุธที่วิญญาจารย์สามารถใช้ได้เป็นสิ่งของภายนอกการปรากฏตัวของพวกเขาจะไม่ส่งผลต่อสถานะของวิญญาจารย์ตรงกันข้ามพวกมันอาจทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นด้วยซ้ำคิดเกี่ยวกับมันหากวิญญาจารย์ของเราติดตั้งเครื่องมือวิญญาณของสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่อเราจะอยู่ยงคงกระพันอย่างไรก็ตามพวกเขาสามารถทำสิ่งเดียวกันได้หรือไม่ไม่นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาขาดสิ่งที่เป็นพื้นฐานของวิญญาจารย์มากที่สุดเครื่องมือวิญญาณสามารถสร้างและปรับปรุงผ่านการค้นคว้าแต่วิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งล่ะใครจะมีรากฐานอย่างโรงเรียนซือไดเคอร์บ้างเมื่อเขาพูดมาถึงประโยคสุดท้ายนี้น้ำเสียงของเขาแน่วแน่ทุกคนตะลึงกับคำพูดของเขาแม้แต่ดวงตาของหยานเซาเซอร์ก็เปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่อง จุดแข็งของคำพูดของหัวยูเฮาคือเขาประเมินเครื่องมือวิญญาณจากมุมมองของวิญญาจารย์และในขณะเดียวกันก็จัดการกับความกังวลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา หยานเซาเซอร์ถามว่าอยู่เฮาข้ามีคำถามตามที่เจ้าพูดข้าอยากจะรู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนสำหรับวิญญาจารย์ในการเรียนรู้วิธีใช้เครื่องมือวิญญาณต่างๆเหล่านี้หัวอยู่เฮาตอบโดยไม่ลังเลว่าถ้าท่านกำลังพูดถึงการควบคุมประเภทของเครื่องมือวิญญาณมันจะใช้เวลา สองถึงสาม ปี หลังจากได้ยินคำพูดของเขาหยานเซาเซอร์ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขาคิดว่ามันไม่นานนักอย่างไรก็ตามดวงตาของเขาสว่างขึ้นเมื่อหัวอยู่เฮากล่าวต่อว่า อย่างไรก็ตามข้าคิดว่ามันนานเกินไป ในความคิดของข้าข้าคิดว่ามันง่ายสำหรับวิญญาจารย์ที่จะใช้เครื่องมือวิญญาณอย่างไรก็ตามการเป็นคนผสมผสานไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนั่นเป็นเพราะว่าวิญญาจารย์ต่างๆย่อมมีเครื่องมือวิญญาณที่แตกต่างกันซึ่งเหมาะสมกับพวกเขามันเหมือนกับว่าวิศวกรวิญญาณต้องเลือกเส้นทางในอนาคตเมื่อพวกเขาพัฒนาเครื่องมือวิญญาณ เมื่อวิญญาจารย์ใช้เครื่องมือวิญญาณพวกเขาควรเลือกด้วยตัวเองตัวอย่างเช่น วิญญาจารย์ประเภทโจมตีเหมาะที่สุดที่จะใช้เครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ที่อยู่ต่อหน้าข้านั่นเป็นเพราะว่าร่างกายของพวกเขาแข็งแกร่งและอดทนมากขึ้น ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเขาใช้เครื่องมือวิญญาณดังกล่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับราชาวิญญาณห้าวงแหวนและจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนเนื่องจากพวกเขาจะสามารถบินได้ในระยะไกลโดยตรงผลของสิ่งนี้ในสนามรบจะยิ่งใหญ่ สำหรับวิญญาจารย์ประเภทเสริม พวกเขาต้องการเครื่องมือวิญญาณประเภทอื่นๆประการแรก เครื่องมือวิญญาณที่เหมาะสมกับพวกเขาจะต้องเป็นที่น่ากลัวพอสมควร จากนั้นพวกเขายังต้องการเครื่องมือวิญญาณที่สามารถใช้เพื่อป้องกันตัวเองได้ ขนาดของเครื่องมือวิญญาณจะใหญ่กว่ามนุษย์โลหะที่อยู่ตรงหน้าเรา และสามารถรับประกันการอยู่รอดของพวกเขาในสนามรบได้ สำหรับวิญญาจารย์ประเภทว่องไว เครื่องขับดันวิญญาณจะเหมาะกับพวกเขา ความเร็วของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก นอกจากเครื่องมือวิญญาณการต่อสู้ในระยะประชิดแล้ว พวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นมากจากนี้ เราสามารถสรุปได้ว่า สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับวิญญาจารย์ ทุกคนต้องมีเครื่องมือวิญญาณที่ปรับแต่งเอง และใช้เครื่องมือวิญญาณเท่านั้น จากนั้นจะใช้เวลาเพียงหนึ่งหรือสองเดือน ในการทำความคุ้นเคยและควบคุมเครื่องมือวิญญาณ ประเภทใดประเภทหนึ่ง สำหรับการคุ้นเคยที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนั้น จะขึ้นอยู่กับความฉลาดและความเร็วในการเรียนรู้ของตนเอง ผู้อาวุโสทุกคนอดไม่ได้ที่จะพยักหน้าเมื่อพวกเขาฟังคำอธิบายของหัวอยู่เฮา ผู้อาวุโสซวนเผยรูปลักษณ์ที่สบายใจและมั่นใจด้วยคำพูดเหล่านี้ ทุกคนพวกท่านคิดอย่างไรเกี่ยวกับข้อเสนอของหัวอยู่เฮา ผู้อาวุโสสวนถาม ผู้อาวุโสซ่งถอนหายใจเล็กน้อยและแสดงความคิดเห็นว่าในอนาคตโลกของเราจะเป็นของคนหนุ่มสาวเช่นพวกเขา ความแตกต่างในความคิดของเราทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนอย่างมากในความคิดของเราอย่างไรก็ตาม ข้าต้องยอมรับว่าข้ามั่นใจ ผู้อาวุโสซวนมองไปที่หยานเซาเซอร์ก่อนที่จะพูดว่าเซาเซอร์ แล้วเจ้าล่ะ เซาเซอร์กล่าวว่าผู้อาวุโสซวน ผู้อาวุโสซ่งทุกคน หลังจากได้ยินคำพูดของหยูเฮาข้าก็รู้สึกมากมาย ข้าไม่ได้ตกใจมากกับมนุษย์โลหะนี้ แต่ข้าตกใจกับการวิเคราะห์ข้อดีของโรงเรียนสื่อไดเคอร์ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของข้า คือการมองดูข้อดีของผู้อื่น และข้าลืมข้อดีของตัวเองไป หยูเฮาได้โน้มน้าวใจข้าด้วย ข้าคิดว่าเราสามารถลองใช้วิธีการของเขาได้ เราสามารถเพิ่มบทเรียนอีกสองบทเรียนสำหรับนักเรียนลานด้านนอกของคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้ การแนะนำเครื่องมือวิญญาณ และการใช้เครื่องมือวิญญาณ นักเรียนที่อายุน้อยกว่าสามารถเริ่มโต้ตอบกับเครื่องมือวิญญาณ ในระหว่างกระบวนการเรียนรู้ศิษย์ของร้านด้านใน สามารถติดตั้งเครื่องมือวิญญาณที่สั่งทำขึ้นเอง ได้ตามที่หัวอยู่เฮาแนะนำ ด้วยวิธีนี้ผู้พิทักษ์สื่อไรเคอร์ของเราจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย หลินเอ๋อ อะไร เซียนหลินเอ๋อมองไปที่หยานเซาเซอร์ด้วยท่าทางแปลกๆเล็กน้อย แต่นั่นก็ไม่น่าแปลกใจ ในหัวใจของเธอหยานเซาเซอร์เป็นชายชราที่ดื้อรั้น ใครจะคาดหวังว่าเขาจะยอมรับคำแนะนำของหัวอยู่เฮา แม้ว่าหัวอยู่เฮาจะพูดถึงข้อดีของคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้เท่านั้น แต่ข้อเสนอของเขาจะทำให้คณะวิศวกรรมวิญญาณมีความสำคัญมากขึ้นในโรงเรียนซือไหลเคอร์เซียนลินเอ๋อกล่าวว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นเช่นกัน หนึ่งหรือสองเดือนเป็นเวลาที่สั้นมาก หลังจากที่ทุกคนค้นพบเครื่องมือวิญญาณประเภทที่เหมาะสมแล้ว พวกเขาจะต้องใช้เวลาศึกษาและทำความเข้าใจ พวกเขาจะต้องเรียนรู้วิธีใช้เครื่องมือวิญญาณ โดยไม่กระทบต่อความสามารถของตนเอง นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผู้อาวุโสซวนกล่าวว่าอยู่เฮ้าและเซาเซอร์รับผิดชอบการวิจัยจิตวิญญาณแล้วลินเอ๋อเจ้าจะรับผิดชอบเรื่องนี้ เจ้าสามารถทดสอบได้ที่ร้านด้านในก่อน อีกสองบทเรียนที่เซาเซอร์กล่าวถึง สามารถนำไปใช้ได้โดยตรงในร้านด้านนอก เซียนลินเอ๋อตอบอย่างไม่พอใจว่า ผู้อาวุโสซวน นี่ไม่ยุติธรรมเลย อะไรนะ ผู้อาวุโสซวนงงเล็กน้อย ขนาดมองดูเธอและถามว่า อะไรที่ไม่ยุติธรรมงั้นเหรอ เซียนลินเอ๋อตอบว่าอยู่เฮาก็เป็นหนึ่งในพวกเราเช่นกันข้าสามารถบอกท่านได้ว่าไม่มีใครในคณะวิศวกรรมวิญญาณสามารถสร้างเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนเขาได้ข้าก็ทำไม่ได้เช่นกัน ข้อเสนอนี้มาจากเขาเช่นกัน เราสามารถทิ้งเรื่องจิตวิญญาณและปล่อยให้เขามาช่วยข้าก่อนได้ไหม เราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ หยานเซาเซอร์ตอบโดยไม่ลังเล หลินเอ๋อ เจ้าน่าจะรู้ว่าจิตวิญญาณมีความสำคัญต่อโลกอนาคตของวิญญาจารย์แค่ไหน มีระดับความสำคัญที่แตกต่างกัน เราต้องการให้เจ้าควบคุมสิ่งต่างๆที่คณะวิศวกรรมวิญญาณ เซียนลินเอ๋อถอนลมหายใจและตอบว่า เจ้าไม่ได้ยินสิ่งที่หัวอยู่เฮาพูดหรือไง แนวโน้มการพัฒนาในอนาคตเป็นอย่างไร จิตวิญญาณเป็นการค้นพบครั้งใหม่ แต่เราไม่รู้ว่าพวกมันสามารถแทนที่วงแหวนวิญญาณได้จริงหรือไม่ในอนาคต เรายังต้องการทำการทดลองเพิ่มเติม การอนุญาตให้นักเรียนที่ร้านด้านในของเราใช้เครื่องมือวิญญาณและเพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของพวกเขานั้นสำคัญกว่า เจ้า เจ้าพูดแบบนี้ไม่ได้ จิตวิญญาณคืออนาคต การแสดงออกของหยานเซาเซอร์กลายเป็นมืดมน ผู้อาวุโสสวนขมวดคิ้วและกล่าวว่าเอาละ เจ้าสองคนทะเลาะกันทุกครั้งที่เจอกัน เราจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นชั่วคราว หลินเอ๋อ เจ้าสามารถไปหาหัวยูเฮาได้ หากต้องการความช่วยเหลือในด้านเครื่องมือวิญญาณ นอกจากนี้ เหอไคโถก็อยู่ที่นี่ด้วยไม่ใช่หรือ ตามคำกล่าวของฟ่านหยู ความสามารถในการวิจัยของเหอไคโถในแง่ของเครื่องมือวิญญาณ ไม่ได้ด้อยกว่าอยู่เฮาเลย ในที่สุดเซียนอินเอ๋อและหยานเซาเซอร์ก็เงียบลง หลังจากที่ผู้อาวุโสสวนเกลี้ยกล่อมพวกเขาทั้งสอง การแสดงออกของหัวอยู่เฮาเปลี่ยนไปอย่างมืดมน เขาพบปัญหามากขึ้นสำหรับตัวเอง มีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาต้องติดตามในตอนนี้ มีหลายสิ่งที่เขาต้องแก้ไขในตอนนี้ ผู้อาวุโสซวน เราจะทำอย่างไรกับลูกหมีกรงเล็บทองสองตัวนั้นที่ข้านำกลับมา หัวอยู่ห้าวถาม ผู้อาวุโสซวนตอบว่า พวกเขาเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของเจ้า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถาบันการศึกษา เจ้าตัดสินใจเองได้ อะไรนะ หัวอยู่ห้าวตกใจ เมื่อมองไปที่ผู้อาวุโสซวนเกิดอะไรขึ้น คำพูดของผู้อาวุโสซวน หมายความว่าสถาบันการศึกษาไม่ต้องการลูกหมีสองตัวนั้นหรือไม่ พวกมันคือหมีกรงเล็บทองนะ ผู้อาวุโสซวนรู้สึกขบขันและพูดว่าอะไร มีปัญหาอะไรไหม พวกเขาเป็นสมบัติส่วนตัวของเจ้า ดูแลพวกเขาให้ดี ในฐานะหนึ่งในสัตว์วิญญาณชั้นยอด พวกเขาสามารถเติบโตอย่างรวดเร็ว ในอนาคตด้วยสารอาหารที่เพียงพอ พวกเขาอาจเป็นประโยชน์กับเจ้ามากในอนาคต นอกจากนี้ข้าได้ยินจากเหมยเอ๋อว่าเจ้าได้รับกระดูกวิญญาณสามชิ้น กระดูกวิญญาณทั้งสามนั้นได้รับมาเพ่อเจ้าและหวังชิวเอ๋อ ดังนั้นพวกมันจึงเป็นของเจ้าทั้งสองโดยธรรมชาติ เจ้าสามารถตัดสินใจได้ว่าต้องการแบ่งปันอย่างไร อย่างไรก็ตามบอกข้ามาสิว่าเจ้ารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับหวังชิวเอ๋อ ไม่ต้องสงสัยเลย ผู้อาวุโสซวนมีความลำเอียงไปทางเขาเล็กน้อย ตามทฤษฎีแล้ว เขาไม่สามารถบรรลุผลดังกล่าวได้ หากปราศจากทั้งทีมที่ตามเขาเข้าไปในป่าลึก แต่ณจุดนี้ผู้อาวุโสซวนไม่สนใจหัวข้อนี้ หัวอยู่เฮ้าไม่ได้ปฏิเสธข้อเสนอของเขาเช่นกัน หลังจากไต่ตองอยู่พักหนึ่ง เขาได้กล่าวว่า หวังชิวเอ๋อแข็งแกร่งมากจริงๆ มังกรทองของเธอเป็นหนึ่งในวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นมา ข้าคิดว่าข้าแข็งแกร่งมากและมีความได้เปรียบในแง่ของวิญญาณยุทธคู่ของข้า อย่างไรก็ตาม ข้าไม่มีความมั่นใจเลยว่าจะเอาชนะเธอในการดวลกัน ในแง่ของบุคลิกภาพ เธอเป็นผู้หญิงที่ภายนอกเย็นชา แต่ภายในอบอุ่น แม้ว่าเธอจะไม่เต็มใจที่จะเข้าใกล้ใครก็ตาม หากปราศจากความช่วยเหลือจากเธอ ข้าคงได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้ว่าข้าจะรอดชีวิตมาได้ เธอมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ผู้อาวุโสซวนหลีตา และกล่าวว่า นี่หมายความว่าเจ้าคิดว่าเธอน่าเชื่อถือ แม้ว่าเธอเพิ่งเข้ามาในร้านด้านในใช่หรือไม่ หัวอยู่เห้าพยักหน้าโดยไม่ลังเล ผู้อาวุโสซวนพยักหน้าเล็กน้อยพูดขึ้นว่าเอาละ เราจะยุติเรื่องของวันนี้ตรงนี้ กลับไปได้ทุกคน ลินเอ๋อ กลับไปและเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเสนอในวันพรุ่งนี้ เราจะยืนยันสิ่งต่างๆ ในระหว่างการประชุมสาราเทพสมุทรอยู่เฮ้าเรียกเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์มาให้ข้าตอนนี้ด้วย ข้ามีอะไรจะบอกพวกเจ้าทุกคน ตกลง หัวอยู่เฮาตอบรับคำพูดของเขาด้วยความเคารพ เจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์มักจะอยู่ที่ลานด้านใน แม้ว่าการฝึกฝนของพวกเขาจะไม่ต่ำ แต่ลานด้านในมีหน้าที่ดูแลนักเรียนชั้นยอด เช่นพวกเขา มีหลายสิ่งที่ต้องเรียนรู้ในทุกระดับ นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขามารวมตัวกันที่สำนักถังในช่วงสุดสัปดาห์เท่านั้น หัวอยู่เฮาพบพวกเขาได้ง่ายมาก เมื่อเขาเข้าใกล้ประตูห้องของหวังตงเอ๋อ เขารู้สึกกระวนกระวายใจ ทันใดนั้น ประตูของเธอก็เปิดออกโดยตรง หวังตงเอ๋อซึ่งสวมชุดสีแดงของร้านด้านในทำให้เธอดูร้อนแรง เธอตกตะลึงเมื่อเห็นหัวอยู่เฮาอยู่หน้าประตู และเธอเกือบจะต่อยเขาด้วยความตกใจ เจ้ายืนอยู่ตรงนี้มาตลอดเลยเหรอ หวังตงเอ๋อถามเขา หัวอยู่เฮาตอบว่าใช่ ข้ายืนอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นการลงโทษเพื่อจะได้รับการอภัยจากเจ้า หวังตงเอ๋อตะคอกพูดขึ้นว่าไร้สาระ ข้าได้ยินมาว่าผู้อำนวยการไซลากเจ้าไป การโกหกของเจ้าไม่เนียนพอ หัวอยู่เฮากระตุกและพูดว่าไปกันเถอะ ผู้อาวุโสส่วนกำลังตามหาเรา ดูเหมือนว่าเขาจะมีเรื่องสำคัญจะบอกเรา ตกลง หวังตงเอ๋อรับทราบคำพูดของเขา ก่อนที่จะปิดประตูห้องของเธอหลังจากนั้น เธอเดินตามหัวอยู่เฮาไปที่ชั้นแรกของศาลาเทพสมุทร ขณะที่พวกเขาเดินหัวอยู่เฮาพูดเบาๆว่า ตงเอ๋อ อะไร ตงเอ๋อตอบ ยังโกรธข้าอยู่ไหม เขาถามต่อ โกรธสิ โกรธแค่ไหน โกรธมาก ข้าต้องทำยังไงเจ้าถึงจะพอใจ จูบอีกสองครั้ง ทำให้เจ้าพอใจได้ไหม หวังตงเอ๋อจ้องเขม็งไปที่เขา ขณะที่เธอหยุดอย่างไรก็ตาม เธอได้รับการตอบรับด้วยสายตาที่เร่าร้อนของหัวอยู่เฮา เขายังมองไปที่ริมฝีปากของเธอ เจ้า หวังตงเอ๋อวางมือบนสะโพกของเธอ และกำลังจะระเบิด หัวอยู่เฮารีบบิดหัวและพูดว่าไปกันเถอะผู้อาวุโสส่วนกำลังรอเราอยู่ หลังจากพูดจบเขาก็เร่งฝีเท้า ขณะที่พวกเขาเดินลงบันไดไป หวังตงเอ๋อเลียนแบบการกระทำอันน่าสะพรึงกลัวขณะที่เธอมองมาที่เขาก่อนที่จะตามเขาไป เธอยังบีบเอวเขาสองสามครั้ง เปยเปย เหอไคโถ ซูชานชิ เจียงหนานหนาน เซียวเซียว หัวอยู่เฮา และหวังตงเอ๋อมาถึงแล้ว อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะนั่งโต๊ะ พวกเขาเข้าแถวเป็นแถว และยืนอยู่ต่อหน้าผู้อาวุโสส่วน ในฐานะสมาชิกของศาลาเทพสมุทร หัวอยู่เฮาสามารถนั่งได้ อย่างไรก็ตาม เขาจะนั่งได้อย่างไรเมื่อคนอื่นๆยืนอยู่ ผู้อาวุโสส่วนชื่นชมพวกเขาในใจ ขณะมองดูเยาวชนที่มีชีวิตชีวาเหล่านี้ พวกเขาเติบโตเร็วกว่าที่เขาคิดไว้มาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่า พวกเขาจะเป็นเสาหลักของโรงเรียนสื่อไรเคอร์ในอนาคต อนาคตเหล่านี้กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเช่นกัน เอาละเมื่อพวกเจ้าทุกคนมาที่นี่พร้อมกันแล้ว ที่ข้าเรียกพวกเจ้าทุกคนมาที่นี่ เพราะข้ามีเรื่องสำคัญจะคุยกับพวกเจ้าทุกคน ผู้อาวุโสสวนยกน้ำเต้าขึ้นและจิบ ตราบใดที่ไม่ใช่การชุมนุมที่เป็นทางการเขาจะดื่ม โชคดีที่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำตัวเหมือนเป็นขอทาน เปยเปยกล่าวอย่างสุภาพว่า ผู้อาวุโสสวนโปรดชี้แนะพวกเราให้กระจ่างด้วย ผู้อาวุโสสวนตอบว่า อีกไม่ถึงสามเดือนจะมีการแข่งขันระหว่างสถาบันระดับสูง ข้าเชื่อว่าพวกเจ้าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วใช่ไหม เปยเปยตอบว่าใช่ เราจะไปรายงานท่านด้วย หลังจากที่อยู่เฮ้าและไคโถกลับมา เราก็ซ้อมด้วยกันหลายครั้ง ท่านว่างเมื่อไรท่านสามารถตรวจสอบความคืบหน้าของเราได้ ผู้อาวุโสสวนสังเกตทั้งเจ็ดคน เมื่อเปยเปยพูดเช่นนี้ ทั้งเจ็ดคนก็เปิดเผยความมั่นใจในตนเอง ความมั่นใจของพวกเขามาจากความสามารถของพวกเขาโดยธรรมชาติ ข้ายังไม่ต้องการทดสอบพวกเจ้าทั้งเจ็ดคน วันนี้ที่ข้าเรียกทุกคนมาที่นี่ เพราะข้าต้องการสรุปเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ให้ทุกคนทราบ ไม่นานมานี้พวกเราได้รับข่าวไม่ดีนักสำหรับสถาบันการศึกษา อย่างไรก็ตาม นี่เป็นโอกาสสำหรับพวกเจ้าทุกคน การแข่งขันครั้งใหม่จะจัดขึ้นที่จักรวรรดิตะวันจันทรา ไม่ต้องสงสัยเลย พวกเจ้าทุกคนจะต้องตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมาก เนื่องจากพวกเจ้าจะต้องแข่งขันในสนามเหย้าของคู่แข่งขันหลักของเรา ก่อนหน้านี้จักรวรรดิตะวันจันทราได้พูดคุยถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ในระบบทัวร์นาเมนต์กับสามจักรวรรดิพวกเขาขอความเห็นจากสำนักต่างๆ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่พวกเขาเสนอ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ